อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในช่องคาร์พาร์คนะ เอ่อวันนี้จริงๆไม่ได้อยากออกไปไหนหรอกแต่ว่ามันมีภารกิจอะไรต้องทำนิดหน่อยก็คือ สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมไปเปลี่ยนยางทดสอบนะครับ ก็ทาง เอ่อ จี ที เนี่ยให้ยาง รุ่นหนึ่ง มาทำการทดสอบเพื่อที่จะ ทำรีวิว ลงใน รายการ Burn by Bus ทางช่อง Headlight Max นะครับ ทีนี้ก็ ปรากฏว่ามีเรื่อง อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนมาแล้วปรากฏว่า พอเราเริ่มทดลองขับ ในช่วงความเร็วปานกลางไปถึงความเร็วสูงนะ สักเริ่มประมาณร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ย เออรถผมมันก็มีอาการสั่น นะครับก็สั่นเหมือน อารมณ์เราไปเปลี่ยนแม็กมาแล้วไม่ได้ใส่ หับลิงอ่ะ ไม่ได้ใส่แหวนกันสั่นอ่ะ เออ อารมณ์ประมาณนั้น วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะไปให้ ทางพี่ดิ่งนะครับ เฟื่องฟูยางยนต์เป็นคนช่วย ตรวจสอบให้หน่อย ว่ามันเป็นยังไง คือจริงๆอ่ะเราควรจะกลับไปที่ร้านเดิมมาแหละ ร้านที่ทาง เป็น dealer ของทาง จี ที ที่เขาเปลี่ยน เปลี่ยนยางให้เราแต่มันไกลบ้านผมเหลือเกิน ไอ้วันที่ไปเปลี่ยนเนี่ย นะผมวิ่งไปเนี่ย ใช้เวลาไปกลับ คือเอาไม่เวลาไปกลับดีกว่า เวลาอยู่ที่ร้านอย่างเดียวก็ล่อไปหกชั่วโมงแล้ว นะครับ แล้วมันค่อนข้างไกล ผมก็เลยเดี๋ยวผมอาศัย น้าดิ่งดีกว่า ใกล้บ้านด้วย เฟื่องฟูยางยนต์นะครับ ตรงหลังรามสอง แล้วก็เป็นร้านที่ เวลาผมไปไปตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรเงี้ย ผมก็ไปทำกับเขาประจำ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอขับรถก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงมือน้าดิ่งแล้วนะครับ เฟื่องฟูยางยนต์ ก็ ถอดล้อแล้วกำลังเอาไปเช็คอยู่นะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะ แต่จากที่คุยกับน้าดิ่งสันนิษฐานกันก็ ไม่น่าจะพ้นเรื่องถ่วงล้อแหละ อาจจะถ่วงมาไม่ดีนะครับ เดี๋ยวลองรอดูอีกทีหนึ่ง
ให้ถ่วงไงก็จะวิ่งไปก็เพี้ยนไป ยางอ่ะ ลวดมันยืดง่าย เนี่ยมันถ่วงมาแล้วนะ
ถ่วงแล้ว
ถ่วงมาแล้ว
ถ่วงครบอ่ะ แต่ไม่นิ่งเลยอ่ะ กระพือเลย
รู้ไหมล่ะ กระพือเหรอ
คือนี่
เออ
นี่ พอเปลี่ยนยางใหม่แม่งวิ่งร้อยสิบสั่นโอ้โหอึดอัดที่ไหน
เนี่ยมันไม่เชื่อกันแล้วนะ เออเห็นไหม
อืมอืมอืม
เนี่ยดูขึ้นดิ เนี่ยหัวเพิ่มมันเนี่ยเห็นไหม เอาออกให้เกลี้ยง
อ่าดูนะครับล้อล้อ
โอ้แม่งยิบเลยตรงนี้
<laughs> อันนี้ตะกั่วใหม่นะตะกั่วเพิ่งถ่วงนะ
เดี๋ยวออกก่อน แค่นี้ เอาออกแล้วเหลือน้อย เครื่องถ่วงตัวใหม่มีเซ็นเซอร์เห็นไหมล่ะ
เครื่องเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
แสนแปด
ฮะ
แสนแปด
แสนแปด
ของจอห์นบีอเมริกา
นี่ตอนบีม บี สามร้อย แอล
มีล้อเนี้ย นิ่งที่สุด
ล้อนี่นิ่งสุดแล้วฮะ
เออนิ่งที่สุดวิ่งนิ่งเลยไม่แกว่งมีสองล้อแรกอะ โยกเลย
แล้วแล้วสองล้อแรกแม่งล้อหน้าด้วยไง
ปล่อยไว้ล้อหน้าเลย
นี่เอาล้อนิ่งไปไว้ล้อหน้าซะ
มีโบโกเขาไว้หลัง
<laughs>
แต่ล้อนี้ล้อที่สงสัยยังไม่นิ่งเลย
ใช่
เนี่ยดูตะกั่วดิ ตะกั่วตะกั่วมาเป็นร้อยกรัมเลยหน้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ย
คืออีกนิดนึงก็จะหนึ่งส่วนสี่ล้อแล้วอะ ถ่วงกันขนาดนี้ คือถ้าตกน้ำก็จมอะ
ดูยางนี่นี่นี่เห็นไหม
นี่นี่ดูดูร่องยางมันวิ่งเนี่ยอ่า
ดูร่องยาง เออดูดิ เดี๋ยวดูมันพ่วงนะ เนี่ยมันจะมันไม่ดิ้นได้ไงล่ะยางโยกขนาดนี้ เฮ้ย โอ้โหเพิ่มอีกเติมอีกหายแล้ว
เอาละครับ น่าจะเต็มล้ออ่ะ ดูแล้ว
เติมเติมอีก
<coughs> แล้วนี่คือแม็ก แม็กโรงงานนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แม็กจีนนะ ไม่ใช่แม็กแต่งนะ
แต่แต่
นี่ นี่แม็กโรงงานนะ
แต่ไม่ครบนะ
ปกติแม็กแต่งมันยังไม่ถ่วงขนาดนี้เลยนะ
เติมเติมนิดเดียวนะทวงลงครับแต่ตะกั่วเติมเยอะ
อ่า ประมาณเกือบครึ่งล้อนะดิ่ง
เติมอย่างเดียว
เออ ดินเยอะๆ ไว้หลัง
ไว้หลังก็ไว้หลังนี้นะครับ
คือถ้าช่างที่เขามีประสบการณ์น่ะ เขาจะรู้หมดนะครับว่า สี่ล้ออ่ะ ยังไงมันก็ ไม่เหมือนกัน เส้นนี้คือนิ่ง นิ่งสุดก็จะเอาไว้ข้างหน้า เขาก็จะเลือกสอง สองล้อที่มันนิ่งสุดเอาไว้ข้างหน้านะครับ ส่วนสองล้อที่ไม่ค่อยนิ่งเอาไว้ข้างหลัง เพราะว่า ไอแรงที่มันส่งมามันขึ้นมาถึงพวงมาลัยไง แล้วมันเป็นล้อที่เราใช้ในการควบคุม อ่ะ ก็ ออกมาจากร้าน เฟื่องฟูยางยนต์แล้วนะ ร้านน้าดิ่งนะครับ อ่า ก็ <coughs> เอาเนี่ยเอา เอาความเห็น ส่วนตัวกับความเห็นของน้าดูก่อนนะ ก็เห็นตรงกันแหละ ก็คือเรื่องของ การถ่วงล้อนะ แต่อย่างที่ ผมว่าหลายๆคนที่ชอบเล่นรถอ่ะก็รู้แหละว่าเอาจริงๆอ่ะ ยางเนี่ยมันก็ มันก็มีหลายแบบนะ แล้วก็มีหลายรุ่นนะครับ การถ่วงล้อเนี่ย <coughs> ปัจจัยในการที่จะถ่วงล้อแล้วให้มันนิ่งเนี่ย นะครับ แล้วก็วิ่งไปแล้วรถมันมันไม่สั่นเนี่ย มันก็มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือไอ้ตัวแม็กเองนะ ซึ่งประเด็นเนี้ยผมตัดได้เลยเพราะว่าแม็กตัวนี้มันเป็นแม็กเดิม แล้วก็เป็นแม็กจากโรงงาน และที่สำคัญก็คือว่า คือก่อนหน้าที่เราจะไปเปลี่ยนยางเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ได้สั่นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตัวแม็กมันแม็กคดแม็กดุ้งแม็กอะไรอันนี้ตัดไปเลย คราวนี้มันมาเหลือเรื่องยาง นะครับเรื่องยางมันก็มีอยู่ แยกย่อยๆเป็นสองเรื่องก็คือหนึ่งคือตัวยางเองมันไม่มันไม่กลมอ่ะ นะใครที่ ใช้ยางมาเยอะๆคงจะรู้นะว่ายางมันไม่กลมอาจจะผลิตอาจจะเกิดจากการผลิตเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยางไม่กลมเนี่ย <coughs> ถามว่าถ่วงได้ไหมมันก็ถ่วงได้แต่มันก็จะใช้ตะกั่วเยอะแบบเมื่อกี้เลยที่เราเห็นกันเมื่อกี้โอ้โหใช้ตะกั่วนี่แทบบางล้อเนี่ยแทบจะครึ่งล้อนะ โหตะกั่วแม่งติดเป็นแพ ถ่วงเยอะกว่าไอ้แม็กที่เป็นแม็กแม็กซิ่งแม็กแต่งอีกอะนะอันไอ้แม็กซิ่งแม็กแต่งเนี่ยไม่ใช่แม็กโรงงานเนี่ยแม็กพวกแม็กจีนแม็กก๊อปเนี่ย อันนี้เข้าใจได้ แต่เมื่อกี้นี่แม็กเดิมโรงงานแต่ล่อตะกั่วไปเกือบครึ่งล้อนะไอ้ล้อไอ้ล้อที่มันถ่วงแล้วมันไม่ลงเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นก็โอกาสที่จะเป็นจากยางเนี่ยมันก็มีส่วน กับสองก็คือการที่มันสั่นเนี่ยก็เกิดจากการที่เขา อาจจะถ่วงมาแล้วมันอาจจะ ถ่วงไม่ตรงจุดตรงตำแหน่งอะไรเงี้ยการใช้ตะกั่วการใช้น้ำหนักเนี่ยมันมันไม่ได้ matching กับ balance ของตัวยางกับล้อที่มันใส่มานะ ก็เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนว่าเฮ้ยใส่มาแล้วจะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ โอ้ ย นิ่งแล้ว โอ้ยโล่ง มันโอ้โห คือหลังจากอึดอัดมานานน่ะ อะไรกันเนี่ยคือแบบโอ้กูใช้รถแบบ คือใช้รถอึดอัดแบบร้อยสิบ อยู่ตั้งนานเนี่ยเพราะว่ามันมันขึ้นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไม่ได้แล้วมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยสามสิบมันขึ้นร้อยยี่สิบไม่ได้ แล้วมัน โอ้ ขอบคุณร้านเฟื่องฟูยางยนต์ด้วยนะครับหลังรามสอง นะก็เป็นร้านที่ผม เออมีปัญหาเรื่องของตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เรื่องของ ยางนะถ้าใครสนใจเรื่องยางอะไรอย่างเงี้ยอยากเปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ยก็ลอง เออลองโทรไปหาน้าดิ่งดูแล้วกัน ผมก็ว่า คืองงเหมือนกันน่ะ คือคือมันก็ดีใจปนงงอ่ะว่าอะไรวะคือไปเปลี่ยนยางมาแต่ ที่ร้านที่ไปเปลี่ยนยางมาดันดันไม่ถ่วงให้เราแบบเนี้ย แต่พอมาแบบนี้คือมันจบไง ขอบคุณน้าดิ่งมากนะครับแล้วก็เอาจริงๆคือน้าดิ่งอ่ะไม่ ไม่เอาจะไม่เอาเงินผมด้วย แต่ผมก็เลยให้เป็นค่ากระทิงแดงไปค่าตะกั่วค่าตะกั่วโหถ่วงมาแบบ ครึ่งล้ออ่ะเกือบครึ่งล้ออ่ะกว่าจะลงอ่ะคือตะกั่วแม่งเป็นแพแล้วทั้งที่ล้อมันเป็นล้อเดิมอ่ะ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เออวันนี้จบแล้วนะเรื่องของ ล้อที่มันสั่นอยู่จากตอนที่ไปเปลี่ยนยางทดสอบชุดนี้มาใหม่สำหรับเจ้า จี ที นะ ก็เดี๋ยวรีวิวสำหรับยาง จี ที ก็ไปเจอกันใน Bird by Bus ทางช่อง Headlight Magazine แล้วกันนะครับ YouTube Headlight Magazine นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะน่าจะมีรีวิวออกมากัน ก็อีกอีกน่าจะอีกสักพักนึงแหละ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องต้อง test ยางก่อน ตอนนี้คือมัน test ได้แล้วไง ก่อนหน้านี้คือมัน test ไม่ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ